ข้าวหอมคนเก่ง ข้าวหอมคนเก่งนะลูกนะ อยู่นี่นะลูกนะ อยู่นี่นะลูก เดี๋ยวหนูก็หายนะคะลูก เดี๋ยวหนูก็หายนะคะ เดี๋ยวหนูก็หายปลอดภัยนะลูกนะ เดี๋ยวหนูก็หายปลอดภัยนะคะลูก เดี๋ยวได้กลับบ้านเนี่ยตรงเนี้ยแหละที่เป็นแผล เป็นแผลตรงนี้แหละ น่าจะเกี่ยวกับแบบ ติดกระแสเลือดตรงที่แผลนี้เข้าไปข้างบนนี้แหละ ทำให้น้องแบบว่า ติดกระแสเลือดอย่างรุนแรงเนาะ ติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง แล้วก็เกล็ดเลือด เม็ดเลือดขาวสูงมาก เกล็ดเลือดขาวสูงมาก เนาะ แต่หมอก็ ดูแลเต็มที่น้องดีขึ้นแล้วนะ หน้าตาแจ่มใส ดูหน้าตาน้อง หน้าตาแจ่มใสแล้วนะคะ หนูเป็นลูกของข้าวต้มไหมลูก ข้าวต้มก็ไปเป็นแถวนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ ข้าวต้มไปอยู่แถวบ้านเพื่อนคนนี้เหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าข้าวหอมนี่เป็นลูกของข้าวต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยนะคะลูก หนูดีขึ้น กินเก่ง ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ปลอดภัยแล้วนะ เห็นไหม หนูปลอดภัยแล้วนะลูก ข้าวหอมจะเหมือนคอเอียงไปข้างหนึ่ง เหมือนคอเอียงไปข้างหนึ่งน้องนี่คือแบบว่ามันแบบเกี่ยวกับระบบประสาทของน้องอะเนาะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรมาก หมอว่าดีขึ้นวันนี้ไม่เห็นเดินวนนะคะ น้องเดินวนเนาะ น้องเป็นเกี่ยวกับระบบประสาท มีเดินวนบ้างนะคะ เมื่อวานเนาะ มีเดินวนแล้วก็ คือน้องเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดอะเนาะ ขั้นรุนแรง ความที่น้องเป็นเยอะอะ น้องก็เลยอาจจะมีแบบ เป็นอย่างนี้บ้างอะเนาะ อาการแบบเดินวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกล็ดเลือดขาวก็สูงเนาะ สูงมาก แล้วก็หมอก็ให้ยาบำรุงเลือด ให้ยาบำรุงเลือด แล้วก็ฉีดวิตามิน ให้ยาฆ่าเชื้อมานะคะ นี่ วันนี้สวยแล้วนะ น้องลืมตา กินเก่ง กินเก่งมาก หมอให้อาหารสำหรับแมวป่วยนะคะ วันนี้น้องกินเองเลย ไม่ต้องใส่สลิงป้อนเลยนะคะ กินเองเลยนะ นี่ข้าวหอมเก่งมากลูก เดี๋ยวหนูก็หายนะลูกนะ เมื่อวานนี้ภูมิตกหมอก็เลย ฉายไฟให้เนาะ ใส่ไฟให้ เพื่อให้น้องภูมิได้สูงขึ้นนะคะ น้องไม่เป็นอะไรมากแล้วแหละ น่าจะดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวน้องไปอยู่บ้านเพื่อนแม่ เดี๋ยวแม่เกียงจะอัปเดตให้น้องของเรื่องของน้องให้ดูบ่อยๆนะคะ แม่เกียงจะไปอัปเดตบ่อยๆนะคะ ไปอัปเดตเรื่องราวของน้องให้ดูกันเนาะ ว่าน้องเป็นยังไงเนาะ บ้านเพื่อนก็อยู่ปลอดภัยนะคะ เลี้ยงระบบปิดไม่ต้องห่วงนะ นี่ แล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้นะคะ ที่เมตตาค่ารักษาให้กับน้องเนาะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณท่านมากๆเลย แม่เกียงก็ เนาะไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่า ท่านบอกว่าค่ารักษาไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวจะช่วยเองท่านว่างี้เนาะแล้วก็ ขอให้ท่านกับครอบครัว มีแต่ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะนี่ข้าวหอมหนูปลอดภัยแล้วนะลูกเห็นไหม หนูปลอดภัยแล้วนะ หนูได้อยู่บ้านแล้วนะลูกหนูมีบ้านอยู่แล้วนะลูกนะต่อไปนี้นะ ต่อไปนี้หนูมีบ้านอยู่แล้วนะ ข้าวหอมคนเก่งนะคะลูก น้องจะเอียงหัวไปข้างนี้ข้างนี้